ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่บ้านเหมืองแพร่ ชายแดนไทยลาว ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราถึงชายแดนนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ข้ามกันนะครับ เป็นชายแดนไทยลาว บ้านเหมืองแพร่นะครับ ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย มาถึงจนได้นะครับ เมื่อคืนเราก็อยู่กันที่ภูค้อ บรรยากาศสวย ไม่น่าเชื่อนะครับ สปป.ลาวที่เราเคยข้ามเนี่ย จะอยู่แค่นี้เองแต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้เราข้ามกันไม่ได้นะครับ
ไกลมากเพื่อนๆไกลมากทุกคนดูดิ นี่ น้ำก็ตื้นด้วยแล้วก็ใกล้
บ้านพี่เมืองน้องครับ เดินหากันได้
ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาว
อ่า ฝั่งตรงข้ามเรานะครับ เป็นสปป.ลาวนะครับ นุ่นครับ ยังมีภาษาลาวอยู่เลยนะครับ ผมยืนยันนะครับ
อืม
ดูได้เลย
ตรงเจดีย์ทองทองน่ะ
ใครจะมาเที่ยว ชายแดน บ้านเหมืองแพร่นะครับ มาได้เลยนะครับ ก็บรรยากาศสบายๆ ชาวบ้านสบายๆครับ มีร้านขายของ มีร้านกับข้าว มีโฮมสเตย์ มีร้านกาแฟ เยอะแยะมากมายครับผม มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ที่ที่ไหนครับผม อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
<laughs>
ด้านซ้ายก็จะเป็นชุมชนนะครับของชาวบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นศุลกากรนะครับ ท่าลี่นะครับผม อ่า ลองดู บรรยากาศดีครับ โอบล้อมไปด้วยภูเขา เยอะแยะมากมายนะครับ การที่เข้ามาอำเภอนี้ต้องผ่านโค้งภูเขาสูง ขับรถให้ปลอดภัยระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับ เรามาถึงนาแห้วแล้วนะครับ รับประกันว่าถึงของจริง นี่ เรามากินลาบกันครับผม รับประกันความแซ่บครับผม จากเจ้าของร้าน ขายมาแล้ว ตลอดชีวิตนะครับ ไม่ได้ผมไม่รู้ว่ากี่ปีแต่ขายมาแล้วตลอดชีวิต นี่ครับผม แซ่บอิหลี นาแห้ว สุดเขตชายแดนประเทศไทย ติดกับสปป.ลาว รับประกันว่าเดินข้ามแค่เพียง ยี่สิบ นาที ท่านสามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้นะครับ
สดมากเลยผัก
ผักนี่ครับผม
สด original
สดๆกันเลยครับผม สุดยอดครับ พี่ต้าครับเป็นไงบ้างวันนี้ สุดยอดไหม
สุดยอดนะฮะ
วันนี้กินอะไร
ลาบครับผม
ลาบ
ลาบครับ โอเค
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว วันนี้สั่งอะไรบ้างเนี่ย สั่งลาบแบบไม่เผ็ดหนึ่ง
เอาแบบ
แบบเผ็ด แล้วก็แบบต้มนะครับโอ้โห
ต้มวัว
ต้มโคตรน่ากินเลยครับผมบอกบอก โอเคครับ มากินมื้อเที่ยงกันครับกลางวันนี้กับลาบนาแห้วสุดเขตชายแดนประเทศไทย นี่ครับผมร้านอยู่นี่เลย
ร้อยห้าสิบผ่านยา
โอ้โห โอเคครับ กินข้าวเที่ยงกันครับผม บ๊ายบาย ชมโค้งหมายเลขเก้า เป็นเส้นทางที่จะไปอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยกันครับผม วิวสวยๆขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Tour Thai Baan กันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ